สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Auto World ค่ะ รายการที่จะพาคุณไปโลดแล่นในวงการยานยนต์ พร้อมกับเรื่องราวดีๆสำหรับคนรักรถยนต์ค่ะ เรามีนัดกันที่นี่ทุกวันอาทิตย์บ่าย 2 โมง 5 นาทีที่ช่อง 5 HD กดหมายเลข 1 นะคะ ช่วงแรกของรายการจะมีกิจกรรมดีๆอะไรจาก Isuzu ให้ชมกัน พร้อมแล้วไปรับชมค่ะ
All New Isuzu X Series ท้าทายทุกลิมิต สุดขีดสไตล์ X
Digital Soundcheck presented by All New Isuzu X Series, Infinite X Life.
Isuzu ได้ร่วมกับ SF เปิดตัวภาพยนตร์ Digital Sound Check ที่สะท้อนนิยามใหม่ของ All New Isuzu X Series ชุดใหม่ล่าสุดกับ Infinite X Life โดยคุณปนัดดาเจนวาสินกรรมการรองผู้จัดการบริษัท ตรีเพชรอีซูซุเซลจำกัด และคุณสุวิทย์ทองร่มโพ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารสายงานการตลาด บริษัท SF Corporation จำกัดมหาชน ได้ร่วมเปิดตัวภาพยนตร์โฆษณาชุดใหม่ล่าสุดค่ะ ภายใต้แนวคิด ท้าทายทุกลิมิต สุดขีดสไตล์ X ต้อนรับการแนะนำไลฟ์สไตล์ปิกอัพรุ่นใหม่ล่าสุด All New Isuzu X Series ถ่ายทอดเอกลักษณ์แห่งจิตวิญญาณสายพันธุ์สปอร์ต หลงใหลในความเร็ว แรง เร้าใจ และสไตล์ที่ไม่เหมือนใคร ผ่านระบบภาพและเสียงสมบูรณ์แบบของโลกภาพยนตร์ ณ โรงภาพยนตร์ SF World Cinema ชั้น 7 ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์ค่ะ ซึ่งทาง Isuzu นั้นได้เปิดตัวไลฟ์สไตล์ปิกอัพรุ่นใหม่ล่าสุดนะคะ All New Isuzu X Series พร้อมกับนิยามใหม่ ท้าทายทุกลิมิต สุดขีดสไตล์ X ยนตรกรรมดีไซน์เท่เหนือชั้น จัดเต็มด้วยชุดแต่งใหม่ทั้งหมดทั้งภายในและภายนอก ถ่ายทอดเอกลักษณ์แห่งจิตวิญญาณสายพันธุ์สปอร์ต ที่หลงใหลในความเร็ว แรง เร้าใจ และสไตล์ที่ไม่เหมือนใคร ทั้งแนว sport racing ในรุ่น Speed และสปอร์ตพรีเมียมในรุ่น Highlander ค่ะ All New Isuzu X Series รุ่น Speed ยนตรกรรมสุดสปอร์ตที่เร้าอารมณ์และจิตวิญญาณโฉบเฉี่ยวทุกองศา สะกดทุกสายตา ด้วยแนวคิดการออกแบบ บึกบึนเต็มเปี่ยมไปด้วยพลัง แต่ปราดเปรียวคล่องตัวตามหลักอากาศพลศาสตร์ พร้อมเปิดประสบการณ์สปอร์ตเต็มรูปแบบ ด้วยชุดแต่งภายในห้องโดยสารที่จะเปลี่ยนทุกวินาทีหลังพวงมาลัย ให้กลายเป็นความตื่นเต้นกับดีไซน์ภายในสีดำแดง ที่โดดเด่นเร้าใจเต็มไปด้วยอารมณ์ racing ในทุกรายละเอียดค่ะ All New Isuzu X Series รุ่น Highlander ยนตรกรรมสปอร์ตหรู มาพร้อมชุดแต่งสปอร์ตพรีเมียมรอบคัน เพิ่มความโดดเด่นและสร้าง dynamic ให้กับตัวรถ ตามแนวคิดการออกแบบ แข็งแกร่ง บึกบึน เส้นสายคมชัด โฉบเฉี่ยวปราดเปรียว ตามหลักอากาศพลศาสตร์ เอกลักษณ์เฉพาะของ Isuzu พร้อมกับมอบประสบการณ์เหนือระดับไปกับดีไซน์ภายในสุด Exclusive ด้วยชุดแต่งวัสดุพรีเมียม เติมเต็มอารมณ์สปอร์ตให้เต็มสไตล์ ตลอดการเดินทางค่ะ คุณผู้ชมนั้นสามารถสัมผัสความเร้าใจของภาพยนตร์โฆษณา Digital Sound Check ชุดใหม่นี้ได้ก่อนใครนะคะ ที่โรงภาพยนตร์ในเครือ SF ทุกรอบ ทุกโรง ทุกสาขา รวมแล้ว 397 โรงภาพยนตร์ ทั่วประเทศตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปค่ะ
Digital Soundcheck presented by All New Isuzu X Series, Infinite X Life.
All New Isuzu X Series ท้าทายทุกลิมิตสุดขีดสไตล์ X
สวัสดีครับ
E20 เต็มถัง
ใหม่ เทคโนโลยี Extra Force ในน้ำมันเบนซินและแก๊สโซฮอล์เพิ่มสารประสิทธิภาพเข้มข้น อยากจะแรงก็เร่งได้ ปลุกพลังขับที่เร้าใจ
คุณพ่อขา
ครับ
เหนือขีดจำกัดทุกการขับขี่ที่ PTT Station
โรคไตวายที่น้องเป็นอยู่เนี่ยค่ะ เราพบว่าน้องมีภาวะหัวใจและตับล้มเหลวร่วมด้วย ดังนั้นทางเดียวที่จะรักษาได้คือต้องผ่าตัดเปลี่ยนหัวใจตับและไตพร้อมกันค่ะ
มีคนเคยบอกว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วมักดีเสมอ แต่มีสักกี่คนที่รู้ว่าระหว่างทางกว่าที่ใครบางคนจะผ่านความทุกข์นั้นมาได้ มันยากลำบากแค่ไหน ยากที่จะเอาชนะความกลัวและความเจ็บปวด ยากที่จะลุกขึ้นสู้กับปัญหาที่ไม่รู้ว่าจะมีทางชนะมันได้ไหม กว่า 50 ปีที่ศิริราชมูลนิธิอยู่เคียงข้างคนไทย เพื่อเอาชนะความยากและอุปสรรคต่างๆ ตามเส้นทางของการรักษา ด้วยพลังแห่งการให้จะแปลเปลี่ยนเป็นความสุขของผู้ป่วยด้อยโอกาสให้ได้รับการรักษาอย่างเท่าเทียม ร่วมบริจาคให้ศิริราชมูลนิธิ มูลนิธิของคนไทย
Blue Card ชวนเที่ยว เลี้ยว แล้วมันลุ้น เมื่อเติมน้ำมันที่ PTT Station ครบ 600 บาทขึ้นไป และสะสมคะแนน Blue Card ลุ้นของรางวัล รวมมูลค่ากว่า 9 ล้านบาท 16 สิงหาคมถึง 31 ตุลาคมนี้
ชีวิตไร้ขีดจำกัด All New Isuzu D-Max พลานุภาพพลิกโลก
ช่วงที่ 2 ของรายการไปชมข่าวดีมากมายนะคะ เริ่มต้นกันที่การแต่งตั้งตัวแทนจำหน่ายในประเทศไทยอย่างเป็นทางการค่ะไฮเปอร์คาร์สัญชาติสวีเดนอย่างเคอนิกเซกและต่อด้วยบรรยากาศการขับขี่ประหยัดน้ำมันค่ะกับ Suzuki Celerio และสุดท้ายนะคะ พาคุณผู้ชมไปเยี่ยมชมโชว์รูมมาสด้าชูเกียรติยนต์ที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา ทั้งหมดนี้จะเป็นยังไงติดตามชมในช่วงนี้ค่ะ
All New Isuzu X Series ท้าทายทุกลิมิต สุดขีดสไตล์ X สิ้นสุดการรอคอยกันสักทีค่ะ หลังจากยื้อแย่งกันเป็นตัวแทนสุดยอดไฮเปอร์คาร์จากสวีเดน ที่สุดแล้วแบรนด์ Koenigsegg ก็ตกมาอยู่ในมือของบริษัท General Auto Supply จำกัด ซึ่งก็อยู่ในเครือข่ายของ Charit Holding ผู้ถือสิทธิ์ Lamborghini ในประเทศไทย อีกสุดยอดยนตรกรรมจากอิตาลีเช่นเดียวกันค่ะ General Auto Supply เขย่าวงการยนตรกรรมเมืองไทย ด้วยการเปิดตัวไฮเปอร์คาร์แบรนด์นี้ทีเดียวถึง 2 รุ่นค่ะ Koenigsegg Gemera Mega GT Hypercar 4 ที่นั่งคันแรกของค่ายนี้ ต้องบอกว่ามันไม่ใช่ 4 ที่นั่งธรรมดานะคะ แต่น่าจะเป็น 4 ที่นั่งที่วิ่งเร็วที่สุดในโลกตอนนี้เลยทีเดียว และยังสามารถใส่กระเป๋าเข้าไปได้ถึง 4 ใบ จุดวางแก้วน้ำถึง 8 ตำแหน่ง เครื่องยนต์เบนซิน 3 สูบเทอร์โบคู่ ขนาด 2.0 ลิตร มีชื่อเรียกว่า Tiny Friendly Giant หรือ TFG มาพร้อมกับมอเตอร์ไฟฟ้า 3 ตัว ให้พละกำลังสูงสุด 1,700 แรงม้าค่ะ และแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 3,500 นิวตันเมตร ช่วยให้เกเมราทำอัตราเร่งสูงถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ได้ในเวลาเพียงแค่ 1.9 วินาทีเท่านั้น มันยังมีระบบเลี้ยว 4 ล้อ ระบบกระจายแรงบิด และใช้มอเตอร์ไฟฟ้าอย่างเดียว ก็ยังสามารถทำความเร็วได้ถึง 300 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยทีเดียวล่ะค่ะ และไฟไกลถึง 50 กิโลเมตร ทั่วโลกต้องบอกว่ามีแค่ 300 คันเท่านั้นนะคะ สนนราคาอยู่ที่ 1,998,000 ยูโรเท่านั้นค่ะ อีกคันนะคะ Koenigsegg Jesko Absolut ไฮเปอร์คาร์ที่เร็วและแรงที่สุดในประวัติศาสตร์ของ Koenigsegg และค่ายนี้เขาบอกมาด้วยนะคะว่าจะไม่ทำรถคันไหนแรงไปกว่านี้อีกแล้วค่ะ ค่าสัมประสิทธิ์แรงเสียดทานเพียง 0.278 เครื่องยนต์ของ Jesko Absolut เป็นเครื่องยนต์เบนซิน V8 เทอร์โบคู่ ซึ่งสามารถสร้างกำลังสูงสุดได้ที่ 1,600 แรงม้า เมื่อใช้น้ำมัน E85 นะคะ และยังสามารถลากรอบได้ถึง 8,500 รอบต่อนาที ตัวเครื่องยนต์นั้นถูกเชื่อมต่อเข้ากับระบบส่งกำลังแบบใหม่ค่ะ ที่ถูกพัฒนาและผลิตโดย Koenigsegg เอง ระบบส่งกำลังเป็นแบบ 9 จังหวะที่เรียกว่า Light Speed Transmission หรือ LST ซึ่งมาพร้อมกับระบบ Ultimate Power on Demand หรือ UPOD ที่ช่วยให้เปลี่ยนเกียร์สามารถตอบสนองได้ใกล้เคียงความเร็วของแสง พร้อมทั้งยังมีขนาดที่เล็กและน้ำหนักที่เบาเพียง 90 กิโลกรัมเท่านั้นค่ะ ราคาเท่าไหร่ไม่มีประกาศนะคะรุ่นนี้ แต่ว่ารถที่ถูกจองไปเรียบร้อยแล้ว ส่วนใครที่กำเงินจะไปซื้อตอนนี้ต้องบอกว่า รอนู่นเลยค่ะ จะได้รับรถปี 2024 ค่ะ สำหรับข่าวต่อมานะคะ ในปีที่ผ่านมาจากการร่วมมือกับทางผู้จำหน่ายรถยนต์ซูซูกิอย่างเป็นทางการ จัดกิจกรรมแข่งขันขับรถประหยัดน้ำมัน ซูซูกิเซเลริโอนับว่าประสบความสำเร็จอย่างยิ่งค่ะ ได้รับการตอบรับเข้าร่วมงานจากผู้ใช้งานรถอีโก้คาร์รุ่นนี้เป็นจำนวนมากเลยทีเดียว มาในปีนี้ค่ะ ทางซูซูกิมอเตอร์ประเทศไทย จึงได้จัดกิจกรรมการแข่งขันต่อเนื่องเป็นปีที่ 2 ภายใต้ชื่อกิจกรรมว่า Celerio Utility All Around ได้เชิญชวนลูกค้าแข่งขันขับรถประหยัดน้ำมัน Suzuki Celerio เพื่อตอกย้ำภาพลักษณ์รถยนต์คอมแพคคุณภาพเกินตัว ต่อเนื่องเป็นปีที่ 2 ค่ะ พร้อมกับเชิญ 2 นักแสดงและพิธีกรขวัญใจวัยรุ่น คุณใบเฟิร์นพัสกรพลบูรณ์และคุณแจ็คแฟนฉัน โดยมีลูกค้าส่งรถเข้าร่วมแข่งขันจำนวนรวมแล้ว 44 คันเลยค่ะ ในเส้นทางกรุงเทพระยอง ระยะทางรวมแล้ว 355 กิโลเมตร ในระยะเวลาที่กำหนดไม่เกิน 7 ชั่วโมง หรือ 420 นาทีค่ะ ชิงรางวัลบัตรเติมน้ำมันมูลค่าสูงสุดถึง 50,000 บาท รวมรางวัลมูลค่า 120,000 บาทค่ะ ซึ่งผู้ชนะเลิศอันดับหนึ่งก็ได้แก่คุณทิติ สุริโยรัตนโนภาส ชื่อบริษัทผู้จำหน่ายที่ดูแลลูกค้าบริษัทซูซูกิฉะเชิงเทรา 2555 จำกัด จังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ อันดับ 2 คุณอิสระศรีนวลลี ชื่อบริษัทผู้จำหน่ายที่ดูแลลูกค้า บริษัทอารีมิตออโต้เซลจำกัด จังหวัดมหาสารคาม และอันดับ 3 คุณกุลพัฒน์ยอดสกุล ชื่อบริษัทผู้จำหน่ายที่ดูแลลูกค้า บริษัทซูซูกิราชบุรีจำกัด สำนักงานใหญ่ จังหวัดราชบุรีค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ กิจกรรมในครั้งนี้นับได้ว่าเป็นการพิสูจน์สมรรถนะของรถยนต์ซูซูกิเซเลริโอจากการขับขี่โดยผู้ใช้ตัวจริง เป็นรถยนต์อีโคคาร์ที่มีความคุ้มค่า สร้างความมั่นใจในเรื่องการประหยัดน้ำมัน ตอบโจทย์ด้านความคล่องตัวในทุกๆด้านสำหรับการใช้งานในชีวิตประจำวันค่ะ สำหรับข่าวสุดท้ายนะคะ กับ Mazda Caravan ที่มุ่งหน้าลงสู่ภาคใต้ ปิดทริปสุดท้ายค่ะ ได้เยี่ยมชมและพูดคุยกับผู้บริหารหนุ่มรุ่นใหม่ของ Mazda ชูเกียรติยนต์หาดใหญ่ ตลาดใหญ่เบอร์หนึ่งของ Mazda ในภาคใต้เลยทีเดียวค่ะ ชูเกียรติยนต์เล็งเห็นว่า Mazda นั้นเป็นแบรนด์ที่ได้รับการยอมรับในระดับสากล มีนวัตกรรมยานยนต์ที่ทรงประสิทธิภาพ และมี DNA ที่สอดคล้องกับหลักการทำงานของบริษัทค่ะ จึงได้เข้าร่วมเป็นผู้จำหน่ายอย่างเป็นทางการเมื่อปี 2540
ช่วงที่ผ่านมา ความสำเร็จของ Mazda ชูเกียรติยนต์หาดใหญ่เนี่ยเราอยู่ในหาดใหญ่เนี่ย20 ปีแล้วนะครับ แล้วก็เรามีความตั้งใจในการดูแลลูกค้าในพื้นที่จังหวัดสงขลาเนี่ยอย่างเต็มที่ที่สุด เราพยายามทำทุกอย่างให้ครบวงจร ปีนี้ก็เป็นปีที่ 19 นะครับ ในหาดใหญ่เนี่ยเราเปิดโชว์รูมที่นี่เป็นโชว์รูมแรกนะครับสำนักงานใหญ่นะครับ แล้วก็มีการขยายเป็นโชว์รูมที่ 2 ก็คือสาขา 30 เมตรนะครับ แล้วก็โชว์รูมที่ 3 สาขาสงขลาแล้วก็เมื่อต้นปี นะครับได้เปิดสาขาที่ระโนดนะครับ เรามีศูนย์ เรามีโชว์รูมแล้วก็ศูนย์บริการที่เป็นมาตรฐานเนี่ย4ที่ในจังหวัดสงขลานะครับ นอกจากนั้นเนี่ยเราก็มีศูนย์เคาะพ่นสีรถยนต์มาตรฐานด้วยนะครับในจังหวัดสงขลา Mazda เนี่ยไม่ใช่รถที่ขายดีที่สุดครับ แต่ Mazda เนี่ยเป็นหนึ่งในรถที่ดีที่สุดในราคาที่ เท่าๆกันนะครับ
ซึ่งตลอดระยะเวลากว่า 20 ปีนะคะ เราทำงานด้วยความทุ่มเทและซื่อสัตย์ทั้งต่อลูกค้าและพนักงาน ซึ่งจากการลงมือทำงานเองทำให้รู้ว่าลูกค้าต้องการอะไรเมื่อมีปัญหา จึงสามารถแก้ไขได้ทันท่วงทีค่ะ และยังมองว่าพนักงานนั้นเป็นเสมือนคนในครอบครัว ต้องบริหารงานด้วยความยุติธรรมค่ะ นอกจากนี้ยังสร้างโอกาสและตอบแทนสังคม ยังเป็นสิ่งที่บริษัทนั้นให้ความสำคัญเสมอมาด้วยล่ะค่ะ
All New Isuzu X Series ท้าทายทุกลิมิตสุดขีดสไตล์ X
Blue Card ชวนเที่ยว เลี้ยว แล้วมันลุ้น เมื่อเติมน้ำมันที่ PTT Station ครบ 600 บาทขึ้นไป และสะสมคะแนน Blue Card ลุ้นของรางวัล รวมมูลค่ากว่า 9 ล้านบาท 16 สิงหาคมถึง 31 ตุลาคมนี้
Keep
ชีวิตไร้ขีดจำกัด All New Isuzu D-Max พลานุภาพพลิกโลก
ช่วงสุดท้ายของรายการค่ะ ต้องบอกว่ามีกิจกรรมดีๆที่น่าสนใจมากมายเลย ถ้าพร้อมแล้วไปพบกันค่ะ
สวัสดีครับ
แก๊สโซฮอล์95 เต็มถัง
ใหม่เทคโนโลยี Extra Force ในน้ำมันเบนซินและแก๊สโซฮอล์คืนความสะอาดเครื่องยนต์ให้รู้สึกเหมือนใหม่ ช่วยปกป้องเหนือขีดจำกัด ที่ PTT Station
วันนี้นะครับเราได้มาอยู่กันที่สนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตนะครับกับกิจกรรมดีๆที่ทาง Mercedes-Benz ประเทศไทย ได้จัดในชื่อว่า AMG Circuit Experience ที่ได้ให้สื่อมวลชนในสายยานยนต์นะครับมาทดสอบใน portfolio ทั้ง 13 รุ่น ภาพบรรยากาศจะเป็นไง เดี๋ยวเราไปติดตามกันครับ ครับสำหรับช่วงเช้านะฮะเราก็อยู่กับ loop แรกนะครับที่ทาง Mercedes-Benz ประเทศไทยเนี่ยได้จัดสนาม ออกเป็น2 loop ก็คือโค้งแรกคือโค้งที่ 1 ถึงโค้งที่ 5 และจบด้วยโค้ง 12 ครับ และเดี๋ยวช่วงบ่ายเราก็ไปอีก1 loop นะฮะ ก็ได้ฝึกหลายๆแบบนะครับ ด้วยการที่ทาง Mercedes-Benz เนี่ยตั้ง Apex ไว้ให้เบรก แล้วก็เติมคันเร่งเราจะได้รู้ในลายสนามในลาย racing ซึ่งการ จัดกิจกรรมครั้งนี้นะครับ ก็เพิ่มเขาเรียกว่าเพิ่มทักษะในการขับ ลาย racing ก็คือลายแข่ง ตอนนี้เราอยู่กันที่โค้ง 3 4 นะครับ ช่วงทางตรงนี้เราก็เติมคันเร่งได้เลยนะฮะ แล้วก็ทาง Mercedes-Benz เนี่ยเขาจะวาง Apex ไว้ให้เราเป็นจุดเบรกจุดเข้าโค้ง ช่วงเช้านี้เราขับ ในตระกูล SUV ของ Mercedes AMG นะครับ ทั้งหมด เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่เพิ่มทักษะความรู้ความปลอดภัย ได้ขับ จริงๆณสนามช้าง International Circuit แห่งนี้ ไปครับเราไปเริ่มกับ loop ที่ 2 ในช่วงบ่ายนะครับก็เริ่มจากโค้งที่ 7 ถึงโค้งที่ 11 นะครับ ซึ่งแต่ละโค้งเนี่ยครับ นะครับต้องใช้เทคนิคในการ เข้าโค้ง ซึ่งโค้งแต่ละโค้งมีความต่อเนื่องแล้วทาง instructor ได้บอกว่านี่นะครับเป็นตัวทำเวลาเลยครับ จะพลาดไม่พลาดก็อยู่กันโค้ง 6 ถึง 11 นี่แหละครับ นี่ครับพอโค้ง 11 เดี๋ยวลองมาดูตอนที่สมบูรณ์แบบครบทั้ง 12 โค้งเลยนะครับ อันนี้เราผ่านโค้ง2แล้วมาโค้ง3นะครับ ดีครับน้องเล็กครับเติมสวยครับเติมไปเลยครับ ใน กิจกรรมครั้งนี้นะครับเราไม่ได้มีการเบรกกระทันหันไม่ได้มีการ lane change ไม่ได้ขับแบบสลาลมแต่เราขับแบบ line circuit คือ line racing เลยลายรถแข่ง สำหรับกิจกรรมในครั้งนี้นะครับนับเป็นอีกหนึ่งประสบการณ์จากการเรียนรู้ใน line racing ของสนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตที่ทาง Mercedes-Benz นะครับได้สานต่อภารกิจและยกระดับประสบการณ์การขับขี่รถยนต์มอเตอร์สปอร์ต พร้อมย้ำภาพลักษณ์ความเป็นผู้นำในกลุ่มรถยนต์สมรรถนะสูง
วันนี้ต้องขอขอบคุณสถานที่ถ่ายทำสวยๆนะคะ ที่ Mazda JP เลียบทางด่วนรามอินทราค่ะ คุณผู้ชมคะต้องบอกว่าตอนนี้เขามีโปรโมชั่นสุดพิเศษนะคะ โดยเฉพาะ Mazda BT50 ใครจะแวะมาที่นี่มาได้เลยค่ะ และสัปดาห์หน้าเรายังมีเรื่องราวดีๆอีกมากมาย อย่าลืมนะคะ เรามีนัดกันที่นี่ทุกวันอาทิตย์บ่าย 2:05 น.ที่ช่อง 5 HD กดหมายเลข 1 ค่ะ และคุณผู้ชมคะอีก 2 ช่องทางการติดต่อที่อยู่ด้านล่างค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage นะคะ แล้วก็รวมถึงยังมีอีกหนึ่งช่องทางอย่าง YouTube Channel ด้วย search ไปเลยคำว่า Auto World กดไลค์กดแชร์เรื่องราวดีๆกันได้นะคะ วันนี้มินต้องบอกว่าหมดเวลาลงแล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ